อ่ะโอเคหวัดดีพี่ๆทุกท่านแล้วก็ เดี๋ยววันนี้วางวางแผนทองคำกันหน่อยว่าเอ้ยทองคำตอนนี้มันมันส่งส่งคลื่นมัน มัน มันไปยังไงได้บ้าง แล้วก็เราสามารถที่จะวางแผนการเทรดได้ยังไงเนาะทีเนี้ยทีเนี้ยทีนี้เทรนเทรนตอนเนี้ย มันมัน มันมันคือ downtrend ใช่ไหมมันคือ downtrend อ่าแล้วชุดเนี้ยมันมีการมันมีการดันขึ้นมาชุดเนี้ยเป็นทรง W แหละจริงๆเป็นทรง W ของ time frame ใหญ่เพราะฉะนั้นชุดนี้จริงๆอ่ะถ้ามันถ้าถ้าไอไอก้อนไอก้อนที่เรามองตรงเนี้ย เรามองเป็นเป็น non ใช่ไหมมองเป็น non double ไอขาที่ทิ้งตัวลงมา A B C ตรงเนี้ย fill มันไม่ควรที่จะหลุดเท่าไหร่ fill มัน fill มันไม่ควรที่จะหลุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกรีดีกรีแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเพื่อรักษาภาพของการขึ้นต่อในอนาคต ถูกไหม ถ้ามันถ้ามันลงถ้ามันลงมันลึกลึกถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่โอ้โหผมมองว่าไม่ทรงมันไม่ค่อยดีแล้ว มันอาจจะเป็นเป็นการ sell off ที่แบบ อาจจะถึงขั้นแบบว่าเนี้ยแล้วก็ดีดหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลงต่ออะไรประมาณนี้ ทีนี้ทีนี้
อืม
ทีนี้ถ้าการลงของการขึ้นชุดนี้ด้วยด้วย non ตรงนี้นะ ลงมาแค่ตรงนี้รอบหนึ่งเพราะฉะนั้นการ rebound รอบรอบนี้นี่นี่นี่ผมมองว่า rebound แล้วนะเนี่ยรอบตรงเนี้ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อลงต่อนะ อาจจะ
ค่ะ
แต่ว่าในในโครงสร้างของ market structure ของ time frame day นะเริ่มจะเห็นสัญญาณการ การสู้ การสู้การสู้ หมายถึงหนึ่ง มีการ ตรงนี้ จาก low ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เมื่อวานใช่ไหมมีการมีการยิง high ขึ้นมา กินเกินครึ่งแท่งนี่เนี่ยจากราคา low ตรงนี้นะ กินเกินครึ่งแท่งตรงนี้กินเกินครึ่งแท่งของคือกินเต็มแท่งของแท่งนี้แหละแต่ว่าไส้ยังไม่ถึงนะ แต่ว่าวันเนี้ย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 เราเห็นเราเห็นเราเห็นโครงสร้างที่ดีก็คือแต่ว่ามัน
อืม
ตอนนี้มันทำทรงแบบนี้ไงเนี่ยอย่างนี้ ฟืดแล้วก็ฟืดแล้วก็อยู่ตรงกลาง แสดงว่ามันมีมันขึ้นแล้วก็ลงคือประมาณว่า sideway ไง sideway คืออยู่ในขึ้นขึ้นขึ้นด้วยลงด้วยฉะนั้นอารมณ์ทางจิตวิทยาของมันก็คือมันไม่แน่ไม่นอนคือเฮ้ยกูจะไปไหนดีวะกูจะขึ้นดีกว่าหรือว่ากูจะลงดีกว่าก็คือ ขับรถไปเชียงใหม่เสร็จเอ้ยลืมกุญแจรถ ลืมกุญแจบ้านอ่าลงมา ลงมาลงอ่ะไปยะลาเอ้ยไปยะลาเฮ้ยลืมตรวจโควิดเข้าไม่เข้ายะลาไม่ได้กลับมากรุงเทพต่อ <laughs> อะไรประมาณนี้
<laughs>
งั้นป่ะอาจารย์ที่วันก่อนมันซื้อสิบเอ็ดตันน่ะ เอส พี ดี อาร์ พอเมื่อวานมันขายสามตัน
เออไม่ผมคิดว่าข้อมูลเป็นเป็นข้อมูล
เหรอ
delay มากกว่าพี่ไอ้ที่เขาเอามาบอกมาบอกเราอะเป็นข้อมูล delay ไม่ใช่ข้อมูลแบบ real time คิดว่านะ
อืม
คือมันไม่มีมันมีมันไม่มีเจ้าไหนหรอกมามาแบบมาบอกว่าเฮ้ยฉันซื้อไอ้นี้นะเฮ้ยฉันขายไอ้นี้นะเออ ไม่งั้นโหตามมันเป็นเขาเรียกว่ามันมี insight ไงจะกลายเป็นการมี insight ไป ทีนี้ทีนี้ทีนี้พี่ หนึ่งโครงสร้างของ market structure ของ time frame day ตอนเนี้ยหนึ่ง ยก low สองยก high ถูกไหม แต่ว่ามันมีแท่งแท่งเทียนแท่งเนี้ย Big Black แท่งเนี้ยขวางอยู่ เพราะนั้น Big Black แท่งนี้แหละมันจะเป็น ผมมองว่ามันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ sideway อยู่ในกรอบนี้ก่อนเพื่อสร้างฐานนะ มันไม่มีแบบมันไม่มีแบบว่าชืดแล้วก็สวนขึ้นอย่างนี้เลยใหม่
ค่ะ อืม
<laughs> ใหม่ใหม่ เพราะฉะนั้นอ่ะไปเจาะใน time frame สี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงผมไม่ไล่มาจากข้างล่างแล้วนะ ผมไล่มาจากข้างบนที่ลงมา A B C เลย
ค่ะ
ทีนี้ขาที่ลงมาเป็น A B C ที่เรามองว่าเออไอตรงนี้ไอตรงนี้ไล่มาเป็น A B C เป็น A อันนี้ A B C เป็น B ลงมาเป็น flat ใช่ไหม แล้วก็ลงมาเป็นตระกูลของ
ค่ะ
elongate flat ลงมาด้วย impulse ของขา C นะ อ่ารหัสห้ารหัสห้าดังนั้นรหัสห้าลงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นชัดเลยว่ามันลงด้วย impulse ดังนั้นหนึ่งสองตรงนี้สามสามตรงนี้ อ่าสาม x ไอ้สี่ตรงนี้แหละ นี่แหละ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
สี่ถ้ามันจบตรงนี้ห้าอาจจบตรงนี้ได้เลย และชุดนี้เป็นการฟอร์มตัวตั้งไข่สร้างกรอบตรงนี้ เพื่อที่จะขึ้นรอบใหม่ แต่การขึ้นรอบใหม่เนี่ย อาจจะเป็นเพียงแค่การสร้างฐาน คือถ้าตรงนี้ลงมาด้วย wave สี่ทั้งหมดคือคือคือ wave สี่อ่าใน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 ชุดใหญ่นะที่ที่ลงมากราฟขึ้นมาอย่างนี้อ่าเนี่ยแล้วก็เนี่ยตอนนี้เราอยู่ wave สี่หนึ่งสองสาม
อืม
x แล้วก็สี่อ่าในในมุมนี้ คือตอนเนี้ยถ้าถ้าหากว่าเราตามเราตามเราตามเคสนี้ เราตาม wave สี่ไอ้ชุดเนี้ยมีโอกาสที่มันจะจบตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
แต่ประเด็นคือไอ้ห้าตรงเนี้ยมันจบหรือยัง คือซึ่งซึ่งผมบอกไม่ได้เลยว่ามันมันจบไม่จบเพียงแต่ว่าจนเนี้ยเราเห็น divergence เราเห็น bullish divergence สัญญาณความขัดแย้งทางข้างล่างเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีการดีดก่อนสักหนึ่งรอบ ใช้คำว่าดีดก่อนหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่ง time frame สี่ชั่วโมงมองไปแล้วว่าเอ้ยค้างการดีดหนึ่งรอบ
อืม
เพราะฉะนั้นไปเจาะดู time frame หนึ่งชั่วโมงนี้
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเห็นอะไรบ้าง อ่ะปั้งเห็นละหนึ่งยิง low ก่อน low คือตรงนี้สามสี่ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันมันสั้นไป
อืม
มันมันมันเล็กไป แต่ว่าถ้าเทียบถ้าเทียบการลง
อืม
ถ้าเทียบการลงจริง ๆ นะ ของของตรงเนี้ยเออเออมันก็ไม่เล็กแล้วนะ เนี่ยปื๊ดเนี่ยแล้วก็ฟึดแค่เนี้ยแล้วก็ได้ดีกรีที่หกสิบเอ็ดจุดแปดเทียบกับ wave หนึ่งแล้วด้วย เออ
อืม ใช่
ก็เลยมองว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เออโอเคละสมน่าคือเอาคิดเขาคิด
ได้ดีกรี
เออได้ดีกรีคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่าเออเฮ้ยถ้ามันลงถ้ามันลงจบแล้วเนี่ยมันควรจะลงจบตรงนี้นะก็เลยสร้างสมมติฐานว่าโอเค ถ้าตรงเนี้ยเป็นเป็นการลงลงจบแล้วอ่าถ้าชุดนี้เป็นการลงลงจบแล้ว
อืม
สมมติฐานก็คือห้ามมี new low หลุดตรงนี้ นี่คือนี่คือไอเดียที่หนึ่งนี่คือไอเดียที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไอเดียเนี้ยแสดงว่าเรากำลังมองขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแสดงว่าเรากำลังมองขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งเรามองมองสัญญาณจาก indicator ก่อน สัญญาณแรกปุ๊บปุ๊บอ่า
อืม
Sto oversold เอ้ยอาร์
อืม
เอส ไอ oversold อาร์ เอส ไอ oversold อาร์ เอส ไอ oversold ปุ๊บนี่มีการมีการแทงแทง divergence จากเอ็ม
อืม
เอ ซี ดี ด้วย แสดงว่ามันค้างการดีดหนึ่งรอบ พอค้างการดีดหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บแสดงว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันน่าจะ อืม มันน่าจะอะไรเนี่ย มันน่าจะดีดสักหนึ่งรอบของ overbought ไหมของของ Sto ไหมเพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันยังไม่มันยังไม่ไป overbought เลยนะ ตอนเนี้ย
ค่ะ
แต่ Sto มันไปแล้ว overbought หนึ่งรอบเนี่ยมันไปหนึ่งรอบปุ๊บแล้วก็ย่อตัว ย่อตัวแล้วก็ขึ้นหนึ่งอีกหนึ่งรอบ
อืม
และตอนเนี้ย Sto over oversold อีกรอบหนึ่งแสดงว่าตรงเนี้ยมันค้างการดีดอีกรอบหนึ่งเพราะนั้นเมื่อ drop drop time frame ไปดู
ค่ะ
time frame ย่อย drop time frame ไปดูสิบห้านาที
ค่ะ
นี่ คิดคิดตามไปนะ อย่าเพิ่งงงนะ อย่าเพิ่งงงนะ
ค่ะ
คิดตามไปนะ
ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ
เดี๋ยวนะ
Hidden
Hidden Blue นี่หว่า
เออ
แบบ
บูบูบู
นี่หนึ่งหนึ่งให้ให้ดูตรงนี้ จากนี้ขึ้นไป คือทรงเมื่อวานที่เราคุยกันคือผมมองว่ามันมันอาจจะขึ้นเป็น leading diag ถูกไหม
เออ ใช่
leading leading diagonal ซึ่งถ้ามันขึ้นเป็น leading diagonal พี่มันครบขาไหม มันครบแล้วไหม มันครบขาแล้วไหม
ต้องเปิดหนังสือดู
นี่หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
สาม สี่ห้าเฮ้ย มันครบขาแล้วอะ
เออแล้วก็ลงมารอบหนึ่ง
เฮ้ย มันครบขาแล้วนี่ ห้า
ครบขาแล้วนะ
ครบขาแล้ว แต่ว่าปุ๊บพอเราเจอชุดนี้ Sto oversold เอ็ม เอ ซี ดี oversold เฮ้ย เทียบเทียบลูกนี้ดิเฮ้ยเทียบลูกนี้เฮ้ย Sto ยก low ด้วยเนี่ยมันเป็น hidden นี่ แสดงว่ามันมันค้าง
Hidden
แสดงว่ามันค้างการดีดหนึ่งรอบของ time frame สิบห้านาที แล้วมันก็ดีดเลยใช่ไหมเพราะที่ที่ตอนที่พี่ลี่ถามอะ
อืม
ว่าเออตรงเนี้ยนี่แหละนี่แหละจุดเข้าอยู่คมคมอยู่ตรงนี้เลย
อืม
แล้วมันก็ดีดดีด
อืม
rebound ดีด rebound ดีด rebound แต่เห็นอะไรไหมฮะ เนี่ย Sto มา overbought อีกรอบหนึ่ง
Overbought อีกแล้ว
overbought เสร็จปุ๊บมีมีอะไร มีแท่งเทียนกลับตัวมาแล้ว เนี่ยแท่งเทียนกลับตัวมันมาแล้ว ถามว่าแท่งเทียนกลับตัวของ time frame สิบห้า นาที แล้ว Sto oversold Sto overbought ชุดเนี้ย มีโอกาสลงนะ ผมบอกให้เลย มีโอกาสลง แล้วก็ ชุดนี้ถ้ามันเล่นแค่นี้นะ เล่น leading diag ปุ๊บจบมองเป็น wave หนึ่งไอ้ขาที่ลงมาสามขา A B C ชุดเนี้ย อาจจะเป็น A ไอ้ชุด rebound ตรงนี้อาจจะเป็น B
อืม
ให้มองอย่างนี้นะ แล้วก็ไอ้ชุดมันจะมีการลงขา
ค่ะ
C อีกหนึ่งขา ให้มองที่ร้อยสามสิบแปดจุดสอง
อืม
อ่า ถ้าใครไม่กล้า sell ถ้าใครไม่กล้า
อาจารย์บอก
sell ตอนนี้แล้วก็อยากจะเล่น buy ให้มองร้อยสามสิบแปดจุดสองเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าใช้ไอเดียตรงนี้ ถ้าใช้ไอเดียตรงนี้ แสดงว่ามันจะลงมาอย่างนี้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยอาจจะมาแค่อาจจะมาแค่นี้ แค่นี้แหละ หรืออาจจะลงไปเลยก็ได้ อาจจะลงไปเลยก็ได้นะ ให้กางชุดนี้ก่อน
อ่าอาจารย์วัดร้อยสามแปดจุดสองเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยให้กางชุดนี้ไว้ก่อน เห็นไหมมันเล่นเท่าไหร่
อืมเล่นวีคบี
เล่น week B เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เล่น week B พอดี แล้วก็แท่ง high แท่งนี้ แท่งแท่งแดงแท่งนี้ แท่งแดงแท่งนี้ กินเกินครึ่งแท่ง กินกินเต็มแท่งไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออจริงด้วย
นี่คือสัญญาณ สัญญาณ sell นี่คือสัญญาณ sell ถ้าเราเข้าตรงนี้
อื ม
ปั้ง ตรงนี้เราใช้ high ตรงนี้บวก buffer ไปหนึ่งเหรียญในการในการบล็อกขึ้นไว้ข้างบน
อืม
อ่า แล้ววัด อาร์ อาร์ เอาว่า เฮ้ย อาร์ อาร์ ที่ฉันอยากได้เนี่ยอยู่คือคือเท่าไหร่ เออเนี่ยวัดวัด อาร์ อาร์ เอา เออเหมือนอย่างนี้อ่ะว่าถ้าเราเข้าตรงนี้
อืม
นี่นะนี่ตรงนี้นี่กลับด้านดีกว่าไม่เป็นไร เอ่อ นี่อ่าเรา cut loss ตรงนี้สมมติว่า cut loss ที่สี่เหรียญแสดงว่า อาร์ อาร์ ของเราต้องแปดหรือมองที่ร้อยสามสิบแปดจุดสองเนี่ยประมาณประมาณหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
มองว่าเนี่ยประมาณหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามด้วยแหละเราจะไป take profit กันตรงนั้น ก็คือให้ให้ดูชุดนี้เนี่ยให้กลางอย่างนี้
อืม
กลางตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ อ่า เป้าก็คือประมาณร้อยยี่สิบสามจุดหกถึงร้อยสามสิบแปดจุดสองเนี่ย ประมาณนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองแล้วก็ร้อยยี่สิบสามจุดหกอยู่ไหนร้อยยี่สิบสามจุดหกอ่า ประมาณหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเนี่ยดังนั้น หาเลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม
เท่ากับที่ ที่มันลงมาเลยสิอาจารย์
ยังนี่เนี่ย
หนึ่งเจ็ด
เนี่ยพี่พี่ต้องมองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามว่าเอ๊ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามมีอะไรไหมเออหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามมีอะไรอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นไหมถ้ามันจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงได้
ป๊อกปะป๊อก
อ่ามีไหม
เออเมื่อกี้มันมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปอาจารย์
อ่านั่นแหละนี่นี่อาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้เนี่ยก้อนนี้เพราะฉะนั้นเราวัดวัดก้อนนี้
อืม
นี่วัดก้อนนี้ วัดก้อนนี้ว่าว่ามีว่ามันอยู่โซนเนี่ยแถวๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามไหมอ่ะดู
อืม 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 นิดหน่อยหย่อนหย่อนหน่อย
เออเออนั่นแหละ นั่นแหละแสดงว่าชุดนี้มันต้องลงมาแล้วต้องเด้ง ถ้ามันไม่เด้งแสดงว่า แสดงว่าอะไรพี่ มันไม่เด้ง แสดงว่ามันลงต่อไปหาแนววัดวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลย กรอบใหญ่ วัดร้อยเปอร์เซ็นต์กรอบใหญ่ เพราะฉะนั้นอารมณ์ คือถ้าอารมณ์ตอนนี้นะอ่าหนึ่งหนึ่งเรา mark เรา mark จุดไว้ก่อน ถ้ามันจะเล่น A B C นะ ถ้ามันจะเล่น A B C ก็คือเล่น A อย่างนี้ แล้วก็เล่น B อย่างนี้ เพื่อจะลงขา C
อืม
เพื่อให้จบ A ของของ
อืม
flat แล้วก็คืนนี้คืนนี้ก็ไปอย่างนี้
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้อย่างนี้ แล้วถึงค่อยยิงวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ตามแผน <laughs> ตามแผนที่มโน
อืม
เออนี่นี่
เออถึงว่าเนี่ย
เออประมาณนี้
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม
อ่าก็เลยคิดว่าเอ๊ะตรงนี้ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ wave หนึ่งนะ ตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ขา A ก็ได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนี้ลงขึ้นมาเป็น leading diag อาจจะเป็นเพียงแค่ขา A และไอ้ชุดนี้ลงมาเป็นขา B แล้วก็ไอ้ที่ยิง impulse ขึ้นไปอาจจะเป็นขา C ก็ได้ เออ ประมาณนั้น เพราะนั้น
อืม
ไอเดียไอเดียตอนเนี้ย ไอเดียตอนเนี้ยมองว่าต้องดูไอ้ขาลงชุดนี้ก่อน แต่ว่าขาลงชุดนี้มันยังมันยังไม่โดนทำลายนะไอเนี้ย Sto ชุดเนี้ยมันมันยก low ไง Sto ยก low แล้วมี hidden มันมี
อืม
hidden ของชุดนี้อยู่ มันมีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไป
อืม
new high ตรงนี้ได้ดังนั้นเป้าในการขึ้นผมเลยบอกว่าเป้าในการขึ้นของมัน มันยังเป็นมันยังเป็นของชุดนี้อยู่ ชุดนี้ชุดนี้ นั้นเป้าในการขึ้นของชุดนี้ก็คือตรงนี้ เป้าเดิมเลยหนึ่งเจ็ดเก้าสาม
อืม
ผมมองว่าเป้าขึ้นอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าสามถ้ามันขึ้นไปถึงหนึ่งเจ็ดเก้าสามโดนแน่ๆล่วง
โป้ง
ล่วง คือรอเอารอเอาค้อน รอเอาค้อนทุบได้เลย เนี่ยโป๊ะเนี่ยโป๊ะไปเลยแต่แถวนี้
โป้ง
ผมว่าร่วง <laughs> มันมีมันมีโซนอะไรอยู่ด้วย มันมีโซนโซนราคาของชุดนี้ไง นี่ นี่ขวางอยู่ เออ ในของวันที่เท่าไหร่วันที่สิบแปดเออ ที่บอกว่ามันเป็นมันเป็นแท่งแท่งแท่งยาแท่งยานแม่ของที่มันคุมอยู่อ่ะ
อืม
อ่าฮะ แล้วก็นั่นแหละ ถ้ามันถ้ามันเล่นมาเล่นตัวนี้จริงนะ ไอ้ขาที่ขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอะไรฮะ A B C X A แล้วก็ B ชุดนี้นะ B แล้วก็จะขึ้น C อ่ะพี่พี่มองมองที่หนึ่งเจ็ดเก้าสามก่อนนะอ่ะ
อืม
mark ราคาไว้ก่อนหนึ่งเจ็ดเก้าสามอ่ะ mark ราคาหนึ่งเจ็ดเก้าสามปุ๊บ
อืม
ถ้ามาเล่น A B C A B C ดู B ดู B ทรงนี้เล่นเท่าไหร่
แปดสิบ
B เล่นแปดสิบเพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นมันจะขึ้นได้เท่าไหร่
ร้อยสามแปดจุดสอง
เออ นั่นแหละ มันสอดคล้องกันหมดเลยพี่ พี่ อยู่ที่ว่า
ใช่
อยู่ที่ว่าอยู่ที่
หนึ่งเจ็ดเก้าสามพอดีแหละพี่วัดแล้วพี่ก็ดูโมทีฟ แต่ Sto มันโอเวอร์โซ
เออ
overbought แล้วดิ
อืมแสดงว่ามันอาจจะไปไปอันนี้คอนทาไปสิบห้านาทีใช่ไหมไอ้ sub wave ของสิบห้านาทีคือประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่นา
อืม
sub wave ของมันคืออะไร time frame หนึ่งนาทีหรือสามนาทีอ่า
หก
ห้าพี่อาจารย์
อืม
เออหรือห้านาทีแต่ห้าแต่ห้านาทีมันมันจะได้แค่สามแท่งเทียนไงนึกออกไหม
ห้าละอ่ะ อืม
อ่าอันนี้นี่เป็นอันนี้เป็นเป็นแค่ไอเดียพี่เป็นแค่ไอเดียจริงๆมันไม่มีมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกก็คือสิบห้านาทีใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าไปดูสามนาทีก็คือมีห้าแท่งเทียน
มาแจ้งที
อ่ามันมันอ่ามันมันมันจะมันจะเป็น sub wave ย่อยของมันไงถ้าเป็นถ้าเป็นเท่าไหร่สามสิบนาทีก็คือห้านาทีถูกไหมหกแท่งเทียนอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เอช วัน
อ่า
แล้วก็อาจจะไป drop ดูที่สิบห้านาทีอ่าเนี้ยมันสี่แท่งเทียน
อ่า สี่
ซึ่งซึ่งมันเอาเอาเอาเป็นว่าเอาที่มันสอดคล้องกันแค่นั้นก็พอพี่มันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกหรอกอืม
อืม
อืมประมาณนี้เพราะนั้น
เนี่ยมันกำลังจะย่อ
อ่าเนี่ยไอเดียคือคือไอเดียที่ไอเดียที่มันจะขึ้นต่อก็คือมันจะขึ้นไปหาโซนนี้แหละหนึ่งเจ็ดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดเก้าห้าแล้วก็ร่วงแต่ถ้าในในไอเดียในการลงต่อก็คือมันจะลงต่อมาหาหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามตีตีว่าตีว่าถ้าลงจะลงมาประมาณหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามอย่างนี้อ่าประมาณนี้อ่านี่ประมาณนี้กรอบนี้แต่ถ้ามันจะขึ้นมันก็จะขึ้นไปหาโซนนี้แหละเนี่ย
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้าสามโดยประมาณเท่ากับว่าไอตอนตอนเนี้ยเราอยู่เรากำลังออกเรือออกเรืออยู่กลางทาง
อืม อืม ใช่อยู่กลาง
เนี่ย เนี่ยเราออกเรืออยู่ตรงกลางดังนั้นเมื่อเช้าเมื่อเช้าเอ้ยไม่ไม่ใช่เมื่อเช้าดิตอนไหนนะไอ้ที่ไอ้ที่ซื้อกันตรงเนี้ย
เมื่อบ่าย
เมื่อบ่ายเออเมื่อบ่ายตรงเนี้ยพี่ก็อาจจะทำกำไรไปก่อนนะแล้วก็รอเอออาจจะทำกำไรไปก่อนตรงนี้นะผมไม่ได้เทรดผมไม่ได้เทรดวันนี้ผมไม่ได้เทรดทองคำ
อ
ผืมไปอัด
ม
เค เอส แอล ขายแพะไปตัวเบลเลอร์เลยแล้วอัด
อื
แล้วก็อะไรนะ
ม
ไปไปโฟกัสอะไรหรือเปล่าไม่ติดทองคำเนี่ย
นั่นแหละ
<chuckles>
เอออ่ะอันนี้อันนี้ก็มองมองเป็นไอเดียอย่างนี้แล้วกันหนึ่งถ้าเป็นไอเดียของ leading diag ก็คือเนี่ยอาจจะเป็นขา A ของ leading diag แล้วก็ตรงนี้เป็น sub wave ย่อยของ
อืม
A rebound B เพื่อลงขา C ตรงนี้
อืม เป็นบี
อ่าเป็น B แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นวันพรุ่งนี้เป็นขา C อ่าอีกไอเดียหนึ่งอันนี้ไอเดียแรกอีกไอเดียหนึ่งก็คือมองว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยจบจบ wave จบแล้วตรงนี้จบสี่ตรงนี้แล้วตรงนี้กำลังฟอร์มตัวเพื่อขึ้นเพื่อขึ้นรอบใหม่ของ wave ห้าถ้าเป็นการขึ้นรอบใหม่ของ
ค่ะ
wave ห้า หนึ่งก็คือขึ้นเป็น leading diag ไอชุดเนี้ยอาจจะขึ้นเป็นหนึ่งหรือหนึ่งยังไม่จบอาจจะขึ้นเป็น motive wave ของ non standard small x wave เพื่อจะขึ้นตรงนี้ไปอีกอีกขาหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าสี่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าสาม แล้วก็เพื่อจบหนึ่งแล้วก็ย่อตัวลงมา
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นขา A หรืออาจจะทำ B เลยก็ได้ อ่า แล้วก็เตรียมยิงวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ถ้าพรุ่งนี้
โทษโทษนะโทษนะอาจารย์ leading diag นี่มันไม่ไม่ completely retracement นะ
ไม่
not completely ไม่ทำไม่โอเค
ไม่ไม่ ใช่ ไม่ไม่ไม่ completely ฮะ แต่คือแต่คือเนี่ยสัญญาณสัญญาณผมบอกแล้วนะว่าสัญญาณสิบห้านาทีเนี่ยคือสัญญาณ
อืม
sell มาแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้สัญญาณ sell มาเมื่อกี้
สามแท่งละ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดหนึ่งอ่ะเนี่ยสัญญาณ sell อืมโอเค
อืม
ก็มองถ้าถ้าถ้าเป็นสัญญาณ sell ก็มองมองที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วกัน ถ้ามันมาโซนนี้ปั๊บมันมาโซนนี้ปั๊บ
อ่า จัด
แล้วก็มีมี
ไม่ต้องรอดูแท่งเทียนเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีมีแท่งมีแท่งเขียว มีแท่งเขียวสวนมาหรือทิ้งไส้นะโอเคพี่โป๊ะเลย แล้วก็ ตัด ตัด low หรือหรือ <laughs> หรือถ้า
<laughs>
หรือถ้าจะเอาให้ชัดนะพี่แบบนี้
ไม่ leading แล้วนะถ้ามันตัดลงไม่ leading
แบบนี้ ถ้าประมาณนี้อ่าอันนี้ประมาณนี้ ประมาณแท่งนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าเออนี่เอาดูดู low ชุดนี้แล้วกัน เนี่ยสองแท่งนี้อันไหน low แท่งนี้แท่งนี้
ไหน
low นั่นนี่
ไหนอาจารย์ชี้
อ่า นี่ เนี่ย อันไหน low หนึ่งกับสองอันไหน low
สอง
ไอ้สองดิ
อ่าสอง low เพราะฉะนั้นแท่งก่อนหน้าของแท่งก่อนหน้าของสองคือ
อืม
แท่งที่หนึ่งถูกไหม
ไอ้หนึ่ง
อ่า เพราะฉะนั้น
ถูก
พี่ดูพี่จะเอาที่ไส้ไส้ข้างบนของแท่งที่หนึ่งหรือ body ก็ได้พี่พี่ดูพี่พี่ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณดู ถ้ามีแท่งเขียวสวนขึ้นมา อย่างนี้อย่างนี้กินอย่างนี้ พี่เข้า buy
โอเค
ที่แนวรับ
เข้าใจ
ตามตามตำราที่ผมเคยสอนอะ
อืม
เออ ลองใช้นะ ลองใช้แท่งเทียน
ลองดู
อ่า
ลองดู
เข้าตรงนี้เสร็จ
จารย์
แล้วก็วาง cut นะ ก็คือเผื่อ buffer ไปสักสามเหรียญหรือห้าเหรียญเพื่อจะไปกินข้างบน แต่ต้องเข้าตอน Sto oversold นะ ไม่ใช่ว่า Sto Sto overbought อยู่ก็เนี่ย อยู่เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บโอ้โห กราฟกำลังสวยปึ้งไล่เลยปึ้ง <laughs> เออนั่นแหละโดนตบร่วงเลย <laughs> ประมาณนี้
อืม
อ่าเพราะนั้นแผนแผน
จารย์มันอยู่กลางทางอย่างนี้เนี่ยมันจะรอนานไหมเนี่ย
อืม คือถ้าไม่มีของอ่ะผมผม ผมไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าปุ๊บเรา buy ตรงนี้มาแล้ว เนี่ย เรา buy ตรงนี้มาแล้ว แล้วก็มันมาถึงโซน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ ที่เราอาจจะ sell สวนลงมาเพื่อบล็อกบล็อกชุดนี้ไว้ก่อน เนี่ยไหม พอบล็อกชุดนี้เสร็จปุ๊บถ้าราคามันลงมาปื๊ดลงมาถึงตรงนี้
อืม
เราก็ปลดหน้า sell ออก แล้วก็ปล่อยให้หน้า buy ปลดหน้า sell ตรงนี้ แล้วก็ยิง buy เพิ่มเข้ามา ให้หน้า buy เพิ่มเป็นสองไม้ แบบนั้นก็ได้ นึกนึกออกไหมนึกไอเดียออกไหมเล่นแบบเล่นแบบ
อืม
ได้อาจารย์
กองทุนอ่ะเล่นแบบเล่นแบบ hedging อ่ะ
ไม่ไอ้ไอ้อันนี้ก็เข้าใจแต่ทีนี้ไอ้ราคาตอนเนี้ยมันอยู่กลางทางอย่างเงี้ยหวาดเสียวเลยนะเนี่ยแล้วยิ่งมันสวิงกันโอ้โหขึ้นขึ้นลงลงหัวภาพอย่างนั้นอื้อหือ
อืม ใช่ คือคือตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ก็คือนั่นแหละ ไอไอเขาเรียกสัญสัญญาณสัญญาณยิง sell มาแล้วคือตรงนี้ แล้วก็ถ้าใครจะเล่นตรงนี้ก็คือต้องต้องใช้ high ตรงนี้แหละในการในการบล็อก
อืม
ในการบล็อก เพราะว่ามันมีมันมี pattern ของ non non อีกชุดหนึ่งยังอยู่ไง เนี่ย
ใช่
มาหาหนึ่งเจ็ดเก้าสามอ่า ถ้าจะเข้า buy ตรงเอ้ยถ้าจะเข้า sell ตรงเนี้ยอ่าใช้ตรงเนี้ยในการบล็อก แล้วก็มอง ที พี ก็คือมองตรงนี้ ถ้าเราถ้าเราอ่าน ถ้าเราอ่านว่าชุดนี้เล่นเล่น flat ในตระกูล week B เพื่อจะมาเล่นเล่น week B ขา C ตรงนี้นะอ่าถ้าเราอ่านแบบนี้
อืม
ถ้าเราอ่านแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยแผนเราคืออย่างนี้ แต่ถ้าเราอ่านว่าแต่ถ้าเราอ่านว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีขา
อืม
มันจะมีอีกขาหนึ่งของเนี่ยของ non ชุดที่สามของขา C ของ non ชุดที่สองเราจะรู้เลยว่าเราจะรอมายิง sell ตรงนี้
ค่ะ
อ่าถ้ามันมายิง sell ตรงนี้เช็คสัญญาณปุ๊บมี bearish div อะไรชุดนี้อะไรมี bear div อะไรตรงนี้ไหมโอเค พี่ค่อยจัด
อืม
พี่ก็ทุบมันลงมาเลย
อาจารย์มีคำถาม มีคำถามนิดนึงค่ะ เพราะว่าเอ่อ time frame สิบห้านาทีมัน overbought ใช่ไหม สมมุติพอมัน
อือฮึ
oversold อ่ะ แต่มันยังไม่ทำ new low อ่ะ มันมีสิทธิ์จะยิงขึ้นไปข้างบนทำ C เป็นเป็นแบบ non ชุดสองจบ non ชุดสองได้ปะ
ใช่ได้ แสดงว่ามันค้าง
ใช่ไหม
ใช่ มันยังค้าง มันยังค้างการดีดหนึ่งรอบไงพี่
ใช่ เพราะมันไม่ทำ new low มันมันไม่ทำต่ำกว่าไอหัวไอหัว A เนี่ยนะ
อืม
ถูกปะ
ใช่
มันก็อาจที่จะยิงสวนกลับขึ้นไปได้ใช่ไหม
ใช่ ได้
ถ้ามัน oversold แล้วอะ
เยอ่าอ่าใช่พี่ เนี่ยเนี่ยก็คือสัญญาณตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณของของ hidden เลย เนี่ยเนี่ย
เพราะมันเป็น hidden อยู่ไง
อ่าฮะ เนี่ยสัญญาณ hidden
ถูกป่ะ
ใช่ฮะ
เออ ต้องดูตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ทำ new low อ่ะ มีสิทธิ์ยิงขึ้นไปทำ non ชุดสองจบได้
ใช่ นั่นแหละ เท่ากับว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันโคตรกลางทางเลย แต่คือเอาเอาเป็นว่ามีสัญญาณ
ใช่
sell มาแล้วกันตรงนี้ มีสัญญาณ sell มา
โอเค มีย่อแล้วกันล่ะ
อ่าอ่า
นะ
อ่าฮะ ครับผม
โอเคเข้าใจ
อ่ะ ทองคำก็ประมาณนี้ครับพี่ อืม อันนี้ไปดู ที เอฟ เอ็กซ์